อืมสั่งงานเขาเลย
เทปหนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับ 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 เสียง เสียง เสียงจากผู้ใหญ่บ้านสายจั่ว สวัสดีสมาชิกทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ทุกชีวิตทุกดวงใจ สวัสดีทุกท่าน ที่อยู่ในบริเวณ นะครับเวที นะครับไลฟ์สด กลุ่มปิด ใน อี พี พิเศษนี้ และทุกท่านที่อยู่ในบริเวณบ้านพักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ทุกทุกท่านเลยนะครับ เอาตอนนี้ทุกระบบนะครับก็ สมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากับอีก สิบกว่านาทีเลยประมาณ นะครับ วันนี้นะครับสองทุ่ม ตรงโดยประมาณนะครับ stream ไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับบนเวที แจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังสมาชิกทีมงานทุกๆท่านทุกๆแผนกนะครับ ให้ท่านได้รับทราบนะครับ เวลาเราเหลืออีกแค่ไม่เกิน นะครับสามชั่วโมงเต็มๆที่เราต้องเตรียมความพร้อมเตรียมระบบ ให้เสร็จสมบูรณ์ ฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อนี้ก็ขอบคุณไปยังทีมงานทุกๆท่านทุกๆแผนกเด้อที่มาร่วมด้วยช่วยกันในไลน์นี้นะครับ เคลียร์ตัวเองให้เสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับห้าโมงแรงแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาใกล้จะเครื่องแล้วศิลปินนะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ขึ้นบนเวทีทุกท่านเลยศิลปินนักแสดงตลกนะครับเพราะว่าเราจะได้จัด blocking นะครับ ถ้ามาเร็วก็เสร็จเร็ว มาช้าก็จะเสร็จช้านะครับ ดูเวลาด้วยทำงานต้องมีนาฬิกา ฝากทุกท่านด้วยตอนนี้ทีมไลฟ์สดก็มาแล้วทีมนะครับกราฟิก sound and light ก็มาแล้วทุกระบบอาจารย์นักดนตรีบนเวที นะครับเซตระบบเลยนะครับถ้าเสร็จ เพราะว่าตอนนี้ศิลปินนะครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือ คุณแม่พิมพ์ใจเพชรพลานชัยนะครับจะขึ้นมา sound check บอสิเป็นนะครับคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร แล้วก็พร้อมน้องวุฒิจักรพันธ์ลำเพลินจะมาสั่งซีซันบนเวทีของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในไล่นี้ครับในสไตล์ของหมอลำเพลิน จุดจวดยนโยนครับ
เอาตู้เบรกกับเขาในโค้งเหล็กไม่อาจว่ากูวะ สายเด้อถอดสายเด้อ
เอาอีกสักครู่นะครับเราจะไลฟ์สดทางเพจนะครับชมบรรยากาศทีมตลกทีมศิลปินนักแสดงนะครับ standby ตัวเองเลยทีมแอดมินนะครับแอดมิน มาเลยแอดมินห้าคน นะครับเตรียมจัดสถานที่เราจะไลฟ์สดนะครับทักทาย เอฟ ซี นะครับ เชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่ม นะครับตอนนี้เลยอยู่หน้าเวทีถ้าได้ยินเสียงนะครับประชาสัมพันธ์มาเคลียร์บริเวณเองเลยเอาน้องฟิล์มมาลูกมามีกี่คนก็มาก่อนจัดบริเวณเหมือนเดิมข้างหน้านี่แหละเอาโต๊ะมาจากใบ นะครับเก้าอี้จากห้าหกตัว มาทักทาย เอาออฟฟิศเคลื่อนที่ของเรา เอามาเลยลูก เอาช่วยกันพนักงานนะครับที่ว่างๆก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทุกๆแผนกเลย นะครับงานนี้ก็ถือว่านะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งแจ้งแล้วนะครับหลังจากมือเศร้าตั้งแต่มือเศร้าจนหอดบ่าย บ่ายสองกว่าๆนะครับฟ้ามืดมาตอนนี้บนท้องฟ้านะครับแจ้งจางปางนะครับถือว่าเบิก นะครับบุญบารมีของเฮากะโดย นะครับ ผู้ดูแลสถานที่แล้วก็ นะครับบารมีของคุณพ่อคุณแม่ นะครับคุณพ่อสงกรานต์นวงศาคุณแม่สุภาพนวงศาพร้อมกับ นะครับ บว่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ที่ดูแล นะครับอยู่ในบริเวณตรงนี้ เพิ่นกับเปิดนะครับปัดเป่า ฝนออกไปแล้วบัดนี้ก็มีแต่ความมวลซืนโฮเซลอย่างเดียวครับจวดอย่างเดียวเด้อมือแรงโอ้เต็มรูปแบบนะครับ ศิลปินนักแสดงทุกท่านทุกชีวิตเลยนะครับเต็มรูปแบบเลยแล้วก็โชว์ใน อี พี นี้นะครับรูปแบบโชว์โอ้จวดจาดฟาดเบิ่มพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นการผสมผสานนะครับสไตล์ของหมอลำลำเพลินล้วนๆนะครับฝาก สู้ออมอกใจพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสู่ทุกคนครับ เอาทีมกราฟิกว่าไงกราฟิกเรา เอาก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในการเตรียมความพร้อมนะครับทุกระบบนะครับก่อนการไลฟ์สดมือแรกพอกันแน่นอนสตรีมไลฟ์สดนะครับสองทุ่มตรงโดยประมาณนะครับ กับทีมงาน นะครับหมอลำเพชรลำเพลินในไลฟ์ นะครับ อี พี พิเศษในไลฟ์นี้ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ถือว่าจัดเวทีนะครับสำหรับไลฟ์สดโดยตรงนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนบัตรกันเข้ามาแล้วเด้อพี่น้องยังบ่ทันได้สนับสนุนนะครับ ขอเชิญขอแรงใจขอแรงศรัทธาจาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับสุขุสุขคนเด้อมาให้กำลังใจลูกหลานทีมงานของเฮา นี่ครับผู้ดูแลระบบดนตรี อินดี้นีโน
สวัสดีครับ
แล้วไปทางทางเทิง
ครับได้แล้วครับเหลืออีกบ่กี่เปอร์เซ็นต์ครับเราจะได้
เหลืออันใด
run สคริปต์กัน ครับต่ออุปกรณ์เรียบร้อยครับเหลือ check sound เลยนะครับเหลือ check sound เช็ค
เด็กเศร้า
เช็คสัญญาณแต่ละขีดเลย
พร้อมจวดไป
พร้อมแล้วครับ
เอา เอาดูเวลาด้วยนะครับข้างบนเราทำงานแข่งกับเวลา นะครับผ้าอะไรไปวางตรงนั้น เบิ่งเด้อ นะครับ พญาแดง นะครับบนเวทีถ้าเสร็จแล้วก็ต้องเก็บรายละเอียดอุปกรณ์ลงมานะครับ ชิ้นใดที่เสร็จแล้ว เอาพี่ฟิล์มเอาอะไรมาตั้งแล้วก็เตรียมตัวเลยลูก นี่ น้องๆทีมงานแอดมินครับกำลังจะ จัดบริเวณ นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการนะครับเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มครับ ไอ้ล่ะ สวัสดีครับ จวด เดี๋ยวไป
ครบทุกระบบ
พร้อม
พร้อม
จวด
ทาได้ ศิลปินมากวันนี้ เทสเสียง
พอดีตัวเอิ้นลูกๆมาได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อม
สอบเนี่ย
นี่
เรียบร้อย อลังการ
นี่ครับ
งานสร้าง
บรรยากาศตอนนี้ครับ พอดีพองามกระทัดรัดเพราะว่า ระบบเสียงนี่เด้หัวหน้าใหญ่ <laughs> สายจวด สร้างไพ่ ครับมาดูแลเศร้าให้ครับ
อ๋อ อะไร อ่ะอ่ะกองลูกกองกองมาเลยเดี๋ยว รถบ่รถบอกเด้อเพราะว่ามันบ่ได้ไล่โปรแกรมเนี่ย
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจครับขอบคุณ มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ครับที่ ให้การสนับสนุนครับขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศ นะครับ ในการไลฟ์สด บ่ว่าสิเป็นอยู่ในคลิปแต่ละคลิปครับ ขอบคุณ พี่น้องที่ ร่วมด้วยช่วยกันครับทุกๆท่านทุก คนเด้อ ครับถือว่าเป็นการ นะครับเตรียมความพร้อมในการ เตรียมระบบ ในไลฟ์นะครับพิเศษ อี พี นี้ครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุคนเด้อพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ นะครับเข้ากลุ่มเชิญชวนพี่น้องนะครับทักมาทางเพจเพชรลำเพลินได้เลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่ารอรับสายทานน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องถือว่าเป็น แห้งหักแห้งศรัทธาแห้งสนับสนุนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานได้ทำการทำงานสู่งานต่อนะครับนี่คือ ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างคนสร้างอาชีพครับให้พี่น้อง ทุกท่านได้ร่วมสนับสนุน กันเข้ามาครับ
ขึ้นปะขึ้นปะ สามขึ้นเลย สามขึ้นเลยโอเค โอเคโอเค อ่าพวกบอกเพชร อ่ะเบอร์นะ
เอาพี่น้องครับช่วงท้ายคลิปนี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจเด้อจังใดก็อย่าลืมสนับสนุนลูกหลานกันเข้ามานะครับฝากร่วมโอมใจพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุขคนครับ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนทำการแสดงไลฟ์สดในวันนี้วันที่
ลงมา
ยี่สิบเอ็ดนะครับมีนาคม
โอเคโอเค
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับไลฟ์สด อี พี พิเศษของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามาชมทุกๆท่านสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ กะคงเสียไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้ากะจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขึ้นกองนะเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยว โอเคโอเคขึ้นกองเนาะ อ่า